Science Around Us รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สัปดาห์นี้พบกับ
ธรรมชาตินั้นมีกลไกที่จะช่วยดักจับขยะที่อยู่ด้านล่างให้ลอยขึ้นมายังชายฝั่งได้หญ้าทะเลที่ดักจับขยะที่ว่านี้นะครับก็คือลูกบอลเนปจูนนั่นเองครับ ลูกบอลเนปจูนเนี่ยมีลักษณะเป็นก้อนไฟเบอร์รูปไข่เกิดจากการที่รากของหญ้าทะเลนั้นหลุดออกมาจากพื้นมหาสมุทรครึ่งหนึ่งของจำนวนลูกบอลหญ้าทะเลที่พันกันแบบหลวมๆนั้นมีเศษพลาสติกรวมอยู่ด้านในคิดเป็นประมาณหกร้อยชิ้นต่อลูกบอลหนึ่งกิโลกรัม
ช่วงสาระน่ารู้จะพาคุณไปพบกับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงปลาแซลมอนแล้วเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วและก็อาจจะเคยรับประทานกันใช่ไหมล่ะครับแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเนื้อปลาแซลมอนถึงมีสีส้มน่ารับประทานได้สักขนาดนี้
ห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ทุกวันจันทร์ทางช่อง YouTube NSMThailand